สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขจากปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ที่งวดที่ผ่านมานะครับ 8 6 7 7 8 6 นะครับก็ถือว่าเข้า 3 ตัวนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา ก็มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวนะครับแอดมินขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก็มาเริ่มกันที่ปริศนาดังนะครับปริศนาของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ที่หลายๆท่านน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ แอดมินก็พามาดูเรื่องราวของปริศนานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับปริศนาของพระอาจารย์ชัยชนะถือว่ามาตรงนะครับเข้า3ตัวนะครับ7 8 6 6 8 6 7นะครับก็ถือว่ามา3ตัวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่า จะยังให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับปริศนาธรรมของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ งวดประจำวันที่1เมษายน 2565 นะครับ ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตีตัวเลขพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ปริศนาธรรมนะครับขอเชิญร่วมทำบุญบริจาคก่อสร้างวัดใหม่ชัยชนะผ่านบัญชีนะครับก็มีเลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ในวันที่15เมษายนนะครับแต่สังเกตดูดีๆนะครับ15นะครับแล้วเมษาเนี่ยเหมือนจะเป็น156นะครับ แต่ว่าปริศนาที่ให้มาจริงก็คือข้าง418นะครับ ข้าง4ใช้คำว่าข้าง นะครับข้าง418แต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ไม้โทไม่ได้อยู่ตรงขอไข่นะครับ ไม้โทไม่ได้อยู่ตรงขอไข่นะครับแล้วก็ ทั้งงวดที่แล้วนี่เลขงองูนี่ก็จะเป็นเลข7นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ และที่น่าจับสังเกตก็คือคำว่าข้างเนี่ยไม้โทจะไม่ได้อยู่ตรงนี่นะครับ แต่ใน แว็บแรกนะครับก็คือแอดมินมองว่าเป็น974นะครับแล้วก็ มองมุมที่2นี่ก็เหมือนกับจะเป็น972นะครับ972หรือว่า974นี่นะครับ974หรือถ้าจะเอาตามตัวเลยนะครับตามตัวเลขที่ทางพระอาจารย์เขียนมาให้เนี่ย คือเลข4นะครับเลข1เลข8เนี่ยคือชัดเจนนะครับ เลข4เลข1เลข8อันนี้คือชัดเจนนะครับก็คือ148 748เนี่ยก็มองได้นะครับ คือถ้าเอาตามตรงตัวเลยนะครับตรงนี้ ก็อาจจะแยกคู่แยกชุดออกมาได้นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ว่า จะเห็นเป็นอย่างไรชอบเป็นอย่างไรนะครับสำหรับปริศนาธรรมงวดนี้นะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับเนี่ยด้านข้างก็ ตัวงองูก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นเลข7นะครับก็จะเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับที่มีคำว่า งองูงองูนี่ก็ แต่ถ้าเราดูคำว่าข้าง4ข้าง4มันก็จะเป็นเลข5นะ เลข5กับเลข3นะครับ ข้าง4มันก็จะมีเลข5กับเลข3ที่เป็น ข้าง4ข้าง418ข้าง418ก็คือ418 419กับ417ข้าง418ข้าง418นะครับก็อาจจะเป็นว่า417กับ417กับ419ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นข้าง418นะครับ แต่ถ้ามาดูคำว่าเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับก็จะเห็นคำว่า156นะ เพราะว่าจริงๆจะเขียนคำว่าวันที่15เมษายนนะครับแต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยก็เหมือนจะเป็น1562อยู่นะครับ1562ถ้าดูดีๆนะครับเหมือนจะเป็น1562หรือ156นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ อาจจะตีได้หลายความหมายหน่อยนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ เห็นเป็นอย่างไรนะครับ ข้าง418นะครับก็จะเป็น417กับ419ก็มองได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า ไม่เอาคำว่าข้าง418ก็นะจับตามที่ แนวทางตัวเลขที่เคยแปลกันเนี่ยก็ ตัวแรกก็จะเป็นขอไข่เนี่ยก็จะเป็นเลข9นะครับ แล้วครับแอดมินลองให้แนวทางมานะครับตัวเลขก็จะเป็น974 972 418 156 971 748 718 742นะครับ แต่ที่แอดมินมองว่าน่าสนใจก็คือ974 972แล้วก็971นะครับ คือมองว่า น่าสนใจนะครับ แล้วก็156นี่ก็จริงๆก็สวยนะครับ อ่ะเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับแอดมินลองเอาตัวเลขดังนะครับที่ สำนักดังนะครับที่ ให้ตัวเลขมาก่อนหน้านี้มาเปรียบเทียบดูนะครับ อย่างชุดจริงเม็ดเดียวของเจ๊ฟองเบียร์เนี่ยเขาก็จะมี953นะครับ953 56 57 58 53นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะของพระอาจารย์ชัยชนะจะไม่มีเลข5นะครับแต่ว่า ตามปริศนาก็จะบอกว่าข้าง4ข้าง4ก็จะมี3กับ5ก็มองได้เหมือนกันนะครับ รัฐบาลไทยเลขธูปปู่ของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ให้653นะครับ653 65ก็จะไปตรงกับ ตัวเลข ที่เขียนว่า15เมษายนนะครับก็จะเป็น65หรือจะเป็นซองเทวดาก็คือมี516ที่ตรงกันนะครับ516ที่ตรงกัน569จริงๆก็มองได้เหมือนกันนะครับ569คำว่า15เมษายนนะครับ ก็มองเป็น15 15 156แล้วก็9ตัวมอม้าก็เหมือนกับเลข9เลข9หรือเลข2มองได้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์ชัยชนะที่ไปวัดหนองน้ำแท่งนะครับที่ได้รับกิจนิมนต์นะครับไปร่วมงานนะครับ ก็ เลขใต้ฐานพระพุทธรูปในงานนะครับก็จะเป็น118หรือว่า618นะครับ แล้วก็เลขธูปที่จุดในงานนะครับก็จะเป็น180นะครับ แล้วก็เลข3ตัวแอตเตอร์นะครับ387นะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับกับพระอาจารย์ชัยชนะนะครับว่า มีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับที่พอจะตัดออกมาเป็นแนวทางตัวเลขได้นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายเอมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ